มาพี่น้องมื้อนี้มา กินหนึ่งไก่เด้อปึ๊บไก่เป็นโตเด้อพี่น้องเด้อโอ้ อ้วนไหม เต็มเต็มมาพี่น้องไป ไปกินน้ำกันพี่น้องมาบัดนี้สุกแล้ว สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่าแล้วครับกับบ่าวแดกในทางช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้บ่าวแดกสิพาพี่น้องมากินหนึ่งไก่พี่น้องเด้อ หนึ่งไก่ นั่น ไม่ละกระเทียมพริกหอมพี่น้องเอ้ยบ่เกี่ยวกัน หนึ่งไก่สิกินแบบนังกินฮ้อนๆปรุงมาจากหม้อเมื่อกี้นะครับ คนไก่ ไก่ ไก่กำลังงามไก่กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวมาพี่น้องมา สิกินแบบหนังจีนไหมพี่น้องเด้อผมเห็นในหนังสมัยก่อนเขากินแบบพวดพลาดเนาะมา มาขออนุญาตบาดข้ามมือเก่าละครับ มันสีสวย อืมหอมกระเทียมพริกแห้งนี่ไหม เดี๋ยวน้ำยาก่อนพี่น้องไม่หลายดอกกินเพราะเป็นกระแสบกินกระแสบด้วยพี่น้องเด้อ กินเป็นยาไม่ใช่ว่ากินให้มันนั่นเด้อพี่น้องเด้อกินเป็นยา มาพี่น้อง สารคามนำมาต้องคือเอาครับพี่น้องมาบัดนี้ ผักเขาบ่มีอย่างหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผักบ่หลายสิเน้นกินนี่ครับมื้อนี้ สิบ่นี่กินผักเอามาพี่น้องมา ยับเข้ามาหากัน ตอดเข้ามากันขยับเข้ามาหากัน มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันบัดนี้ เอาเอาเอาหิวแล้ว มื้อนี้เน้นมื้อนี้มากินอยากกินครับ ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าเฮ็ดให้กินเบิ่งแหน่ก็นี่ล่ะเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง ไปตามคิว ผมก็อยากกินน้ำกันละมื้อนี้ หนึ่งไก่ เนาะเขาต้องก่อน มีสมุนไพรอยู่ในท้องนี่ครับผมยัดสมุนไพรเข้าไป กินแบบนั้นกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้แก้วคือเผ็ดเลยพี่น้อง อืม อืม หอมเลยพี่น้อง อืม ผมใส่สมุนไพรไว้นี่นี่ ไต แต่น้อยพ่อพ่อแม่บ่ให้กินพี่น้อง ว่ามัน เว้ายากปากเปียก ผมบ่เชื่อ อื้อหือ อาจจะเสียงดังนิดหน่อยในเรื่องในบ้านผมติดทาง และเป็นหมู่บ้านที่เฮ็ด การเกษตรเป็นส่วนใหญ่ บ้านอยู่ในป่า แต่ว่าบ่มีเขา อืม อืม อือ ฉีกขาก่อนพี่น้อง นี่ กินแบบหนังจีนไปเลยปะนะเพิ่นบอกว่า อืม เห็นบ่ท่านนี่พี่น้อง เอาไว้นี่ก่อนนะพี่น้องเนาะ เสียงเสียงข้างหน้ากล้องเนี่ย อืม ผักมันนี่มันนี่มือ เน้นไก่ อยากกินมาโดนแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าขวยน้ำไตต้อนกระแสบด้วยครับไก่ เฮ็ดน้ำไตตอน ตอนไตน้ำอืมแม่น ว่าผิดบ่ถูกแล้วล่ะ แซ่บ อืม เพิ่งบินมาทางนี้อีก อีลักอีหลานบุกบ้านบ่ มันกินข้างในมันกันนะ อืม ยังหวานเลยพี่น้อง ฮ้อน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  อืม ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เฮ็ดแก้วฝาผ้าเอื้อนแก้วฝาผ้าพี่น้อง จะกินข้างในมันอยู่เลย ตีก่อนพี่น้อง เห็นไหม มันมี ยังล่ะ ข้างในมัน เออฮ้อน อู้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  ตับก่อนขั้นแรก โอ้ฮ้อนพี่น้อง นะสมุนไพรแบบนั้นเห็นไหม สีกมั่งไปเลยพี่น้อง ต้องนี่ความสวยงามมันมีเลยพี่น้องเด้อ ต้องเบ้าแดก อืมอืมฮ้อนอืมสอนนี่ตัวนี้ เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตเอานี่ออกข้างในออกมาก่อน พวกตับพวกอย่างมัน เออเออฮ้อนโอ้ยฮ้อนฮ้อนโอ้ย ออกมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง งาน นี่เดี๋ยวนี้มันเสียบ โอ้ยอันนี้เนียงมันกินบ่ได้พี่น้อง จกเอาบ่เบิด ตับ คุยแก้ว อืม ดากไก่พี่น้องบัดเนี่ย นำดากไก่ห้อง อืม ครับ ปีกออกกันปีก บ่มัก มักกินทั้งปีเนื้อมันเนี่ย ว้ยลืมบอกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย บอกกัน จะจบคลิปล่ะ อันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดงในเพียงเด้อกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กดกระดิ่งกดเอาซื้อย่างจำได้อีกเลยพี่น้องโอ้ ผมจำสั่นเอ้าขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่ได้กดให้ได้พี่น้องเด้อ จำว่าไร อันแซ่บแล้วลืมข้าวเหรอตัวผมเป็นความคนความจำสั่น อืม เขาอีกข้ามกันไปน้องอิ่ม อิ่มแล้วเขา ไก่คือมุนกับบูดปะเนี่ย มุนเหลืองแซ่บ อืม โอ้คักพี่น้อง เอา ยังสนุกพี่น้องเอา อิ่ม กับปีกมันบ่มักปานไหนพี่น้องปีกไว้นี่ล่ะ พ่อนะพี่น้องเนาะอิ่มละ สะไส้ใหญ่ๆอยู่บัดนี้ เอาซามันเถอะ เขาเน้นกินเขาบ่ได้เน้นสวยงามนะพี่น้องเนาะเอามาบัดนี้ อืม คักผักบ่ได้กินจะค่ำเลยผักพี่น้อง เอามาซื่อเนี่ย ว่าบ่กินกินแม่บ้านเพิ่นเนี่ย หรือมันจะเสียใจ เอาพิมพ์มาเลย ติดไม้ติดมือก่อนบัดเนี่ย จะได้ไหวพ่อแม่พี่น้องงามๆ เอฟ ซี สวยๆนั่นเพียงเนาะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะเพียงเนาะ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดก บ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยด้วยเพียงเนาะ ฮักกันแพงกันคือเก่า มื้ออื่นมื้อฮื้อสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินก็ท่าเบิ่ง เฮ็ดแนวกินแซ่บๆสู่พี่น้องเบิ่งมีซุมื้อแหละครับแต่ว่าสิเฮ็ดออกยามใดก็บ่บอกบ่รู้ แล้วมันก็เฮ็ดส่งยามนั้นครับเอ้า อย่าบอกหลายอย่าห่างผู้ถ่าผู้จอบเสียว่าให้เฮาก็มีเอ้าสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อคือเก่าล่ะได้พบได้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ